ค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ วันนี้มาพบกับ <coughs> Special Topic อีกแล้ว <laughs> ดีใจไหม Special Topic ก็คือ เราจะมาทำนาย ทายทักว่าอาชีพนะคะ อาชีพไหนที่คุณทำแล้วมันจะ work นะ หรือว่าอนาคตคุณจะได้ทำอาชีพไหนดีกว่านะ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าอาชีพไหนมันจะ work ในอนาคตเนี่ยคุณจะนะคะ คุณจะ ทำอาชีพไหนแล้วมัน work นะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ3 pile ด้วยกันนะคะ pile ที่1นะคะ pile ที่2นี่ pile ที่2นะคะนี่ pile ที่1นะ อันนี้ pile ที่3นะคะ จากขวานะคะ1นะคะ2แล้วก็3นะมาดูว่า อนาคตอันใกล้นี้ภายในปีนี้ก็ได้นะ <coughs> ยาวนานสุดนะคะ เพราะมันอาจจะน้อยไป ตอนนี้คุณอาจจะทำงานอะไรอยู่ก็ตาม แต่อนาคตคุณอาจจะอยากเปลี่ยนงานหรือว่ามีเกณฑ์ได้เปลี่ยนนะคะ ก็มาดูว่าคุณ จะได้ทำงานแบบลักษณะแบบไหนนะคะ เป็นงานแบบไหนทำแล้วมันจะมีแนวโน้มทิศทางไปยังไง อันนี้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ต้องอินว่า เอ้ย มันไม่ตรงแบบ คือดูไปแล้วแบบไม่ได้ทำตามที่ ไม่ได้ทำงานด้านที่ไพ่บอกก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ มันเป็น general นะ โอ้ยของเต็มโต๊ะเลย ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ สถานที่ว่าเกือบลงไปในกาแฟ สถานที่เราไม่ค่อยเอื้อนะ ก็เพราะว่าโค้ชไม่ได้ออกไป จริงๆอยากแต่กลัวนะคะกลัวติด ก็ไม่ถึงกับกลัวมาก แต่ว่ามันช่วงนี้คือโค้ชรู้สึกว่า นะคะ ที่จะไม่ค่อยเห็นโพสโซเชียลเพราะว่า คือ รักษาสุขภาพอยู่นะคะ แล้วก็มันก็ยังไม่มันก็เป็นหายๆแล้วค่ะ มันก็ ถ้าเราไม่ได้ออก ถ้าเราไม่ได้ไปสูดโอโซนข้างนอกมันก็จะแย่อย่างนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวนะคะ มันก็ไปไม่ได้ช่วงนี้ก็คือ แม่ก็ต้อง เขาทำคนเดียวก็หนักนะคะ หน้าร้าน เพราะฉะนั้นก็ต้องสับเปลี่ยนกันดู เราอาจจะช่วยเขาไม่ได้มาก แต่ว่าอย่างน้อยก็ดี ยังมีคนอยู่กับเขาไม่อยากให้ เพราะเดี๋ยวนี้สมัยนี้มัน คนมันไม่เหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่อยากให้เขาอยู่คนเดียว แล้วก็เลยมันก็เลยต้องเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะ ไม่ได้ทำภารกิจของเราก็ เวลาส่วนตัวของเราก็คือก่อนนอนก็ประมาณหลัง3 ทุ่มไปมันคือเวลาส่วนตัว เราก็ต้องทำงาน เดี๋ยวนี้ก็ อัดเสร็จก็ต้องไปเอาน้ำนะคะ แล้วก็เนี่ยทำงานบ้านทำอะไรดูแลฝุ่นก็เยอะมากนะคะที่บ้าน แล้วก็ไอ้ชั้นไอ้ตัวเล็กก็ยัง ชั้นไอ้ตัวโตก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ หันไปแล้วก็ แล้วเราก็ นอนไม่หลับนะคะ ช่วงนี้ก็มีปัญหาเรื่องการนอน นะคะ จิตเครียดนะคะ จิตใจเครียดเครียดแล้วก็ทำให้นอนไม่หลับนอนไม่หลับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้กินกาแฟสดแล้วนะคะ ไม่ได้กินบ่อย เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับคาเฟอีนดีดเดิดอะไรไม่เกี่ยว เกี่ยวกับ ความเครียดอะไรลึกๆนะคะทำให้นอนไม่หลับหรืออายุได้แล้วหรือเปล่า ก็มักจะนอนไม่หลับแต่คนอื่นเขานอนหลับนะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณแม่นี่แม่นี่หัวถึงหมอนแม่เขาก็นอนแล้วเขาเหนื่อยงานเขาทำแต่8 โมงเช้านะคะแต่เขาตื่นทีเนี่ยตื่น 6 โมงอย่างเงี้ย ก็เช้าอยู่6 โมงตี 5เขาก็ตื่นแล้ว เพราะฉะนั้นเขาตื่นเช้ากว่าเราก็ การตื่นเช้านี่ทำให้สมองดีสมองแล่นนะ แต่เราเนี่ย สมองโง่ไปเลย <laughs> เพราะว่าด้วยความที่ว่าเรามีโรคประจำตัว นะคะมันก็เลยทำให้อาจจะ โค้ชก็เลยอาจจะ มีเบอร์ไปบ้างนะคะต้องขออภัยเอาสับนานเลย นะคะขออภัยวันนี้นะทำไมถึงคาดกระเป๋านะเพราะก็อยากจะให้มันจริงๆไม่มีอะไรหรอก มันเข้ากับชุดที่ใส่นะคะเดี๋ยวให้ดูชุดที่ใส่รีวิว กางเกงตัวนี้นะคะซื้อมา50 บาทในเน็ตนะคะ ใน Shopee นะใน Shopee